9. ติมิระปุพิยวรรค หมวดว่าด้วยพระติมิระปุพิยะเป็นต้น 1. ติมิระปุพิยะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระติมิระปุพิยะเถระ พระติมิระปุพิยะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเที่ยวไปตามกระแสน้ำใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ได้เห็นพระสมณะผู้ผ่องใสไม่ขุ่นมัวประทับนั่งอยู่ ข้าพเจ้าจึงทำจิตให้เลื่อมใสในพระสมณะนั้นแล้ว จึงได้คิดอย่างนี้ในครั้งนั้นว่า พระผู้มีพระภาคนี้ทรงข้ามเองแล้วจากช่วยสรรพสัตว์ให้ข้ามวัฏสงสาร ทรงฝึกตนเองแล้วจากทรงฝึกสรรพสัตว์ ทรงเบาพระทัยเองแล้วจากทรงช่วยสรรพสัตว์ให้เบาใจ ทรงสงบเองแล้วจากทรงช่วยสรรพสัตว์ให้สงบ ทรงพ้นเองแล้วจากทรงช่วยสรรพสัตว์ให้พ้น ทรงสงบเย็นเองแล้วจากทรงช่วยสรรพสัตว์ให้สงบเย็น ข้าพเจ้าครั้นคิดอย่างนี้แล้ว ได้ถือดอกดีหมีมาโปรยเหนือพระเศียรของพระพุทธเจ้า ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระนามว่าสิทธัตถะในครั้งนั้น ข้าพเจ้าประคองอัญชลีและทำประทักษิณพระองค์ กราบพระยุคลบาทของพระศาสดาแล้วจึงหลีกไปยังทิศอื่น พญาเนื้อได้เบียดเบียนข้าพเจ้าผู้พอไปแล้วไม่นาน ข้าพเจ้าเดินไปตามริมเหวได้ตกลงไปตายในเหวนั้นนั่นเอง ในกัปที่94นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ในกัปที่56นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ7ชาติพระนามว่ามหายสะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระติมิระปุพิยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ติมิระปุพิยะเถราประธานที่1จบ